เรื่องราวสัตว์ลึกลับมีปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วโลกมากมายนะครับ ในไทยเองก็มีเช่นกันไม่ว่าจะสมิง พญานาค ครุฑ ส่วนในต่างประเทศนั้น ก็จะมีความน่ากลัวที่แตกต่างออกไปตามแต่วัฒนธรรมความเชื่อของคนในท้องถิ่น ซึ่งวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวของหมาปีศาจที่มันจะมาพร้อมกับความตายและธุลี ที่เป็นตำนานอันเลื่องชื่อแห่งเกาะอังกฤษ ถ้าคุณพร้อมที่จะฟังแล้ว ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Library ห้องสมุดที่จะเต็มไปด้วยเรื่องเล่า ตำนาน และประวัติศาสตร์ลึกลับทั่วโลก เรื่องราวของวันนี้พร้อมแล้ว เอาวิจารณญาณของคุณมาใกล้ๆ แล้วมาฟังกันครับ แบล็คชัค เป็นชื่อของหมาปีศาจสีดำตัวใหญ่ ตามความเชื่อของชาวอังกฤษ ว่าการปรากฏตัวของมันจะนำมาซึ่งความตายและทุกที่ที่แบล็คชัคปรากฏตัว มักจะเกิดรอยไหม้ และได้กลิ่นของกำมะถันตามมาด้วยเสมอ และเรื่องของมันได้เริ่มต้นขึ้น ในการปรากฏตัวระหว่างค่ำคืนช่วงพายุฝนฟ้าคะนอง ของวันที่ 4 สิงหาคม ในปี 1577 ที่โบสถ์โฮลีทรินิตี้ในเมืองบริดเบิร์ก ประเทศอังกฤษ ซึ่งห่างจากเมืองเลสตันในซัฟฟอล์กไปประมาณ 7 ไมล์ ในขณะที่พายุกำลังโหมกระหน่ำ ชาวบ้านต่างก็พากันไปหลบภัยในโบสถ์ซึ่งเป็นอาคารที่มีความแข็งแรง ทนทานมากที่สุดในเมือง แต่แล้วจู่ๆ ระหว่างที่ทุกคนกำลังพักผ่อนหย่อนใจในโบสถ์อยู่นั้น ฟ้าก็ได้ผ่าลงมาที่ประตูโบสถ์จนทำให้ประตูเกิดไฟไหม้ และสิ่งที่ปรากฏอยู่ที่ประตูต่อหน้าชาวบ้านนั้น ก็คือเจ้าหมาตัวหนึ่ง ที่ขนาดของมันใหญ่โตกว่าหมาปกติเป็นอย่างมาก ตัวของมันมีสีดำทมิฬ ในตาเป็นสีแดงก่ำ และกำลังส่งเสียงคำรามอยู่หน้าโบสถ์ เสียงของมันช่างน่าสะพรึงกลัว ทำให้ผู้คนในโบสถ์ต่างพากันสั่นเทาไปด้วยความกลัว และสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆ มันได้วิ่งฝ่าบรรดาชาวบ้านที่กำลังงุนงงกันอยู่ เข้ามาฆ่าชายคนหนึ่งและเด็กผู้ชายอีกคน ที่กำลังนั่งสวดภาวนาต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้า ด้วยการฉีกกระชากร่างของพวกเขาอย่างรวดเร็ว เลือดได้ไหลนองเต็มพื้นโบสถ์ ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านนับร้อยที่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น ก่อนที่อยู่ๆยอดหลังคาของโบสถ์จะถล่มลงมาใส่ห้องโถง และมันก็ได้วิ่งหนีไปผ่านรอยไหม้เกรียมที่ประตูโบสถ์ และที่ประตูของโบสถ์ ก็ยังมีร่องรอยกรงเล็บของมัน ติดอยู่จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งมันกลายเป็นหลักฐานว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเรื่องจริง แล้วในวันเดียวกันนั้นเองแบล็คชัค ก็ได้ถูกพบที่โบสถ์เซนต์แมรี่ในเมืองบุชเก ในซัฟโฟกเช่นกัน แต่โบสถ์แห่งนี้ ได้ห่างออกไป 12 ไมล์จากโบสถ์โฮลีทรินิตี้ ซึ่งมันได้ฆ่าบาทหลวง2คน ซึ่งเป็นช่วงที่มีพายุโหมกระหน่ำเช่นเดียวกัน และหลังจากเหตุการณ์ทั้งสองได้เป็นที่เล่าขานกันไปทั่วเกาะอังกฤษ เรฟ อับราฮัม เฟลมิง นักบวชคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์หนึ่งในสองเหตุการณ์นั้น ได้อธิบายถึงลักษณะของเจ้าหมาปีศาจตัวนี้ ในหนังสือที่เขาได้เขียนไว้ ชื่อ A Strong and Terrible Wonder ในปี 1577 ซึ่งเขาได้กล่าวเอาไว้ว่า มันมีสีดำสนิท ดวงตาของมันสีแดงลุกโชนดังเปลวไฟ ขนาดของมันใหญ่โตพอๆกับหมาหรือวัว มันวิ่งผ่านฝูงชนที่กำลังแตกตื่นไปด้วยความรวดเร็วของมัน มันช่างน่าเหลือเชื่อมันอย่างมาก ด้วยขนาดตัวของมันแล้วมันไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นเลย และในระหว่างที่มันได้วิ่งผ่าน ผู้คนไปนั้น มันได้ตรงไปขย่ำคอของ คนสองคนที่กำลังคุกเข่าสวดมนต์ภาวนาต่อพระผู้เป็นเจ้า จนทั้งคู่ได้หัวหลุดออกจากบ่า และกลิ้งอยู่บนพื้น เลือดที่ไหลนองอยู่บนพื้น ได้ย้อมสีพื้นของโบสถ์ให้กลายเป็นสีแดงฉาน ที่ร่างของพวกเขายังคงนั่งคุกเข่ากันอยู่เลย ซึ่งมันเป็นการตายที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมาก หลังจากนั้น ก็มีรายงานการพบเห็นเจ้าแบล็คชัคอีกมากมายหลายครั้งทั่วเกาะอังกฤษ โดยทุกครั้งที่มันปรากฏตัว มันจะมาพร้อมกับรอยไหม้และกลิ่นกำมะถัน อย่างรุนแรง และนำมาซึ่งความตายทุกครั้งไป เจ้าแบล็คชัค ยังได้ถูกอ้างอิงในวัฒนธรรมร่วมสมัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดในปี 1998 เรื่อง Black Dog ที่นำแสดงโดยแพทริก สเวซีซึ่งเอาตรงๆเจ้า Black Dog เนี่ย นอกจากชื่อเรื่องแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหมาดำนี้เลย หรือจะมีอีกผลงานหนึ่ง เป็นสารคดีทางโทรทัศน์ของ Discovery ในชุด Lost Tapas ซึ่งเป็นสารคดีที่เกี่ยวกับเรื่องราวของสัตว์ประหลาด หรือสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ ที่จะเข้ามาจู่โจมใส่มนุษย์ในรูปแบบต่างๆ และในสารคดีนี้ก็มีเรื่องหนึ่งที่เป็นของแบล็คชัคด้วย ซึ่งจะใช้ชื่อตอนว่า Hellhound Black Shuck จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้น ก็พูดได้ยาก แต่ก็มีหลักฐานหลายอย่างที่บ่งบอกว่ามันมีตัวตนอยู่จริงๆ อย่างในเดือนพฤษภาคมปี 2015 มีการพบโครงกระดูกคล้ายสุนัขขนาดใหญ่ ในระหว่างการขุดซากปรักหักพังของโบสถ์ในเมืองเลสตันที่ซัฟฟอล์ก โดยขนาดของมันสูงถึง 7 ฟุต และหนักกว่า 200 ปอนด์ โดยมีอายุอยู่ในช่วงคริสตศักราชที่ 16 มันทำให้หลายๆคนเชื่อว่านี่คือโครงกระดูกของเจ้าแบล็คชัคอย่างแน่นอน หรือว่าแท้จริงแล้วตำนานนี้จะเป็นเรื่องจริงกันแน่ เอาละเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความบันเทิง ความรู้ไปไม่มากก็คงจะน้อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็ขอช่วยกดไลค์และกด Subscribe ติดตามเราและรอรับชมเรื่องราวต่อไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ต้องขอไปก่อน สวัสดีครับ